เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
และแล้วมาฉีดของตลาดว่าได้ผลแน่นอน
อันนี้นะคะ เกษตรกรตัวจริงนะคะ พื้นที่กี่ไร่นะคะ
สามแปด
สามแปดทำข้าวพันธุ์อะไรคะ
อ่ะ
ทำข้าวพันธุ์อะไร
เบอร์ยี่สิบข้าวไก่
เบอร์ยี่สิบข้าวไก่ โอเคค่ะ
นี่
อันนี้อยู่พื้นที
เอาโปร่โมทได้เลยว่าข้าวว่าเนี่ย
ตำบลอะไรจังหวัดอะไรแล้วก็
ตำบลโยกาอำเภอเปรี้ยวจังหวัดฉะเชิงเทรา
ละลิ ละเลี่ยม
น้าชื่ออะไรคะ
เฉลาเกตแก้ว
โอเคค่ะ ใช้โฟทีครั้งแรกนะคะจ้า
ครั้งแรกครั้งแรก อืม
ถามเคล็ดลับเรื่องหญ้าหน่อยว่าทำไมหญ้าไม่กวนนาอ่ะใช้
เนี่ยเลี่ยมเลี่ยม
ไหน
และใช้สูตรอะไร
นาตะเหลาเลี่ยมทำมาได้เลย
หนึ่งถ้าฉีดยาแล้วอย่าให้น้ำแห้งคุมน้ำให้อยู่ให้ดะก็อย่าให้ก่อนแห้งข้าวใส่ปุ๋ยเที่ยวเที่ยวเที่ยวสองคุมน้ำให้อยู่
ตัดไป ตะโล
อ่าแล้ว
เออแล้วถ้าแล้วแต่เราจะใส่ปุ๋ยเที่ยวสองได้สักห้าวันไขน้ำทิ้งเลย
ที่ลนก็ไปฉีดบ้านเนี่ยมัน
อ่า
ไม่ต้องกลัวปุ๋ยปุ๋ยละลายจับหน้าดินหมดแล้ว
ตะวอน
โอเค แล้วก็ยาเรื่องยาคุมค่าวิธีวันฉีดเมื่อไหร่อะไรยังไงถึงจะคุมอยู่
เจ็ดวันหรือสิบวันก็ได้ต้องก็เจ็ดวันแบบเจ็ดแปดเก้าสิบก็ฉีดได้หมด ยาคุมยาคุม
คือว่า คุม อ่า
แล้วก็บวกยาฆ่าตามไป
อ๋อ รอบเดียวไปเลยไม่ต้องมาสามวัน
รอบเดียวจบ ไม่ต้องมาสามวันมาเก็บหญ้าอีกทีจบ
โอเค ยี่ห้อ ยี่ห้อ
ทั่วไปแล้วแต่เราจะใช้
อืม โอเค
เออ
ได้แล้ว
ถ้าถ้าขึ้นแล้วก็เรามีตัวฆ่าสองตัวฆ่าเลย
อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้ลูก มันเหม็น
บวกไป ถ้าของของของที่บ้านมันไม่มีกล้องเขาเรียกยาแดง
อันนี้ จุสิบลิตร
มันก็ถูกสั่งไป เอาลบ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 
เอาไป สวยมากเลย
เพราะเรามันมีพันเนี้ย
อายหาหมดแล้ว
พันสั้นเยอะมองอยู่ที่ใบโหนก
เออเนี่ยเดี๋ยวจะเปิดน้ำเข้า
แต่ปืนไม่ได้มั้งตอนแรก
พื้นแล้วหัวจะพื้นแล้ว
โดนไหน
พื้นแล้ว น้ำมันแห้งอ่ะน้ำแห้งยิ่งไวเที่ยวไวอ่ะ
แล้วเนี่ยเดี๋ยวพอฉีดแล้วนะ
เออ
เนี่ย มันลงเหมือนกันเขาถามมาฉีด
นี่ดู เราเพิ่งเหลือบมาเห็นมัมเบอรี่เห็นไหมโอ้ ว้าว อยู่กลางท้องนาเลยนะเนี่ย แวบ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 เขาฉีดน้องก็ฉีดโดนอยู่ แวบแวบแวบไปไหนละนู่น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 เห็นไหม นู่นอ่ะเดี๋ยวก็ขยายให้ดูว้าว